อุปกรณ์เจ้าบล็อกไฟฟ้าตัวนี้เป็นบล็อกสำหรับเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ต่อโทรศัพท์มือถือ เอาไว้ทำหน้าที่เปิดปิดระบบไฟฟ้าที่เชื่อมต่อจากเจ้าบล็อกตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสว่าง หรือว่าระบบ ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ ซึ่งปิดเปิดจากมือถือผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ใดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ในทั่วโลกตรงไหนก็ได้สามารถเปิดปิดระบบไฟฟ้าภายในบ้านของเราได้สบายเลยครับผม ซึ่งทนกระแสได้อยู่สูงสุดได้ที่ สิบ แอมป์ ส่วนถ้าจะเอากระแสมากกว่านี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบ แอมป์ ราคาก็จะขยับอีกนิดนึง ส่วนในส่วนที่จะไป control พวกมอเตอร์ก็ผ่านทาง magnetic หรือชุดไฟรีเลย์อีกทีหนึ่งใช้ชุดตัวนี้ควบคุมในส่วนของแรงดันไฟฟ้าและที่กินกระแสเยอะๆได้นะครับผม ซึ่งสามารถใช้งานง่ายสะดวกสบาย line เข้า line neutral เข้า neutral จากนั้นก็ output input นะครับ แล้วก็ต่อหลอดไฟ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นโปรแกรมของอ่าไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับ มีในคู่มือให้นะครับผม จากนั้นก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ผ่านเข้ามือถือ แล้วก็สามารถสร้างฟังก์ชันในมือถือว่าจะเป็นสวิตช์ของหน้าบ้านหลังบ้าน แล้วก็สามารถกดปิดเปิดไฟฟ้าตามที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนในโลกนี้ก็สามารถควบคุมผ่านจากในมือถือได้อย่างสบายๆครับ ง่ายๆ ขอบคุณครับ